นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องกฎธรรมชาติที่จะต้องขยายตัวตน เราก็ต้องย่อมแข็งแกร่งตามไป ข้อความโพสต์จาก Ray Dalio ได้เขียนข้อความไว้ว่ากฎของธรรมชาตินั้นคือถ้าเราต้องการขยายตัวตนของเราให้มากขึ้นมันก็เหมือนเป็นการทำให้เราแข็งแกร่งยิ่งขึ้นคุณรวมถึงผู้คนมากมายจะทำหน้าที่คล้ายกันกับเทรนเนอร์ในยิมเพื่อจะออกแบบให้ร่างกายนั้นแข็งแรงต่อไปถ้าเกิดสมมุติเรามานั่งตั้งคำถามว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้เนี่ยเรากำลังขยายตัวตนของเราอย่างถูกทางหรือเปล่าผมเชื่อว่ามนุษย์เรามีการขยายตัวตนที่ไม่เหมือนกัน ลดหลั่นกันไปตามสติปัญญาและความรู้รวมถึงข้อมูลที่เราสะสมมาถ้าเกิดสมมุติเราไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งที่เป็นตัวเองได้เลยเราก็จะไม่สามารถขยายตัวตนได้อย่างถูกวิธีการขยายตัวตนอย่างถูกวิธีนั่นก็คือการรับรู้ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เรานั้นเป็นไปแต่มันอยู่ที่ว่าเรานี้กำลังอยู่ในวิถีทางที่ถูกต้องจริงๆหรือเปล่าการกลับมาถามตัวเองว่าเมื่อธรรมชาตินี้กำลังบอกเราว่าให้เราทำสิ่งที่ถูกต้อง ทำสิ่งที่เรานั้นต้องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วเราทำยังไงให้ชีวิตของเราแข็งแกร่งจริงๆเราต้องหากูรูหาผู้รู้หาเทรนเนอร์รวมไปถึงหาใครก็ตามที่เขาจะเป็นคนที่คอยช่วยไกด์ชีวิตเราให้ดียิ่งขึ้นหลังจากนี้ต่อไปผมก็ยังมีความคิดว่าเราทุกคนก็ยังต้องหาบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตของตัวเอง เราจงเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราทำและสิ่งที่เราคิดนี้ย่อมมีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติและมันก็ย่อมจำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆมากมาย รวมถึงตัวของเราเองด้วยผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าจงขับเคลื่อนตัวของคุณเองและผู้คนที่คุณรักเพื่อให้เขาทำสิ่งที่ยากสืบไป เมื่อคุณรู้ดีว่าสิ่งที่ง่ายไม่เคยช่วยอะไรเลยคุณทำอย่างไรที่จะมอบความรักให้กับเขาอย่างแท้จริงแน่นอนว่าผมเข้าใจดีหลายคนพยายามจะหาเหตุผลว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบสิ่งที่ยากฉันเจอสิ่งที่ยากมาเยอะอยู่แล้วฉันต้องการสิ่งที่ง่ายหลังจากนี้ผมคิดว่าความพูดเหล่านี้ไม่ควรเกิดขึ้นและใครที่พูดแบบนี้ผมคิดว่าเราจะต้องตั้งคำถามอีกสักครั้งหนึ่งว่าชีวิตนี้มันมีง่ายจริงเหรอและอะไรที่มันทำให้เราง่ายถ้าเราผ่านความยากเย็นแสนเข็ญแล้วถ้าเราผ่านความลำบากแล้วเราไม่สามารถรู้หรือตระหนักรู้รวมถึงตกผลึกได้เลยแล้วมันจะมีความหมายอย่างไรผมคิดว่าความยากลำบากนี้เป็นตัวบ่งชี้ว่าเราจะสามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้ถ้าเกิดสมมติเราไม่สามารถเรียนรู้อะไรจากมันได้เลยให้เราจะสามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นได้จริงเมื่อวันนี้เป็นวันที่เราต้องเรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ เราจำเป็นจะต้องตั้งใจในการใช้ชีวิต ตั้งใจในการเรียนรู้ แล้วมันก็จึงเป็นเหตุผลที่ว่าเราต้องตั้งสติให้ดีๆ เรียนรู้สิ่งตรงหน้าว่าความยากนี้ไม่เคยช่วยให้ชีวิตนั้นแย่ลง จนกระทั่งเรานี้ตีความหรือให้ค่าความยากนี้เป็นความทุกข์นั่นเอง หรือเป็นสิ่งที่มันไม่ดี และถ้าเกิดสมมติเรามองมุมกลับกัน ความง่ายมันเคยทำให้ชีวิตของเราง่ายจริงๆหรือเปล่า และถ้าเกิดสมมุติว่ามันไม่เคยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้จริง เราจงเรียนรู้ที่จะเรียนรู้อยู่ความยากนั่นเอง ความยากจะนำมาซึ่งความง่ายต่อไป ไม่ใช่ว่าเราจะเลือกแต่อะไรง่ายๆ และจะไปหวังให้สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ได้ยากกลับคืนมา ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากำลังมีความรักความสัมพันธ์ในแง่มุมหนึ่ง ผมคิดว่าความง่ายกับความยากไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลา บางคนบอกว่าเฮ้ยฉันคุยแป๊บเดียวฉันก็ได้เข้ามาครอบครอง แต่ผมกลับมองว่าความรักมันไม่มีห้วงเวลา มันมีแต่ว่าเรารู้สึกอย่างไรกับเขา ผมว่าความง่ายความยากไม่ได้อยู่ที่เวลาทั้งหมด แต่มันอยู่ที่ตัวของคนนั้นด้วย ถ้าเกิดสมมติคนเราสามารถที่จะรักคนคนหนึ่งได้อย่างแท้จริง เราจะมีเวลากันหรือเปล่า เราเคยมีเวลาที่จะรักลูกของตัวเองหรือเปล่า เราเคยมีเวลาว่างเว้นของการที่เราจะไม่รักใครสักคนหนึ่งที่เรารักไปแล้วหรือเปล่า มันก็คงจะไม่สามารถเป็นไปได้จริง ยังไงแล้วผมก็มีความเชื่อมั่นมากเลยว่า การที่เรารักใครสักคนหนึ่งไม่มีคำว่าง่ายหรือยาก มันมีแต่ว่ารักหรือไม่รัก ชอบหรือไม่ชอบ เวลานี่แหละจะเป็นตัวกำหนดว่าเรานี้รู้สึกไงกับคนคนนี้จริงๆ แต่เราก็จงอย่าใช้เวลาจนสิ้นเปลืองเกินไป จงอยู่ในกรอบเวลาที่ตั้งเอาไว้ และนั่นแหละจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดที่เราจะเรียนรู้ว่ามันควรจะเกิดขึ้นในณเวลาใดเวลาหนึ่ง ทุกคนล้วนเป็นเบ้าหลอมให้กับชีวิตของเรา และทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นสิ่งที่จะกำหนดอัตลักษณ์ตัวตนเราสืบไป ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเจอความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวของเรา แฟนเราเพื่อนเรา ให้เรารู้หรือเปล่าว่าเขาเหล่านั้นเป็นใคร ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีอาจารย์เป็นของตัวเอง อาจารย์นั่นคือความทุกข์ อาจารย์นี่ก็คือความสัมพันธ์ต่างๆที่เข้ามาอย่างชีวิตของเรา เราผิดพลาดเรียนรู้ เราเข้าใจว่าเฮ้ย สิ่งที่เราทำในอดีตเนี่ยมันผิดพลาด มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งเขาเสียใจ เราปรับปรุงได้ไหม ถ้าปรับปรุงได้ทำเลย ถ้าปรับปรุงไม่ได้เราต้องถามเลยว่าทำไม เพราะอะไร เมื่อเรามีคำตอบเราก็จึงเรียนรู้ว่านี่คือกรอบที่เราจะต้องเดินไป นี่คือมาตรวัดที่ทุกคนนั้นมองมาที่เรา เราต้องตัดสินตัวเองผ่านการกระทำของเราเท่านั้น อย่าไปสนใจคำพูดของคนอื่น ถ้าเกิดสมมติการกระทำของเราไม่ดีจริงๆ เราจงเรียนรู้ที่จะกรอบการกระทำของเรานี้ให้ได้แคบที่สุดและเล็กที่สุด เพื่อให้เราเล็งเห็นว่าเราทำอะไรได้บ้างและเราทำอะไรได้ดีที่สุด จงทำสิ่งนั้นต่อไป ถ้าหากว่าวันนี้เรามีตัวตนที่เปลี่ยนแปลงไปจากคนคนหนึ่งที่เราพบเจอ จงเรียนรู้สิ่งหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ เราจะไม่สามารถที่จะเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทั้งหมด จนกว่าเราจะผ่านสิ่งนั้นไป ผมเรียกมันว่าการย้อนเวลากลับไปเพื่อรีวิวบางสิ่งบางอย่าง ชีวิตเรามีเหตุการณ์มากมายที่ผ่านมายังชีวิตประจำวันของเรา บางก็คิดบางก็ไม่คิด บางก็บอกว่าการคิดถึงชีวิตในอดีต เป็นเรื่องของความคิดมาก มันทำให้เราปวดหัว ปวดสมอง แต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องเรียนรู้ในวันนี้ก็คือ เราได้อะไรจากมัน เราได้อะไรจากอดีต อดีตเคยสอนอะไรเราบ้างไหม แล้วสิ่งที่เรียกว่าอดีตนี้ เราสามารถที่จะฮีลใจ เรียนรู้กับมัน รวมไปถึงยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้จริงๆหรือเปล่า โลกใบนี้ย่อมเป็นมิตรกับเรา ก็ต่อเมื่อเรานั้นมีความอ่อนน้อมถ่อมตนกับโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุด นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าชีวิตนี้จะง่ายหรือยาก อยู่ที่ตัวเราเองด้วย ไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกอย่างเดียว ความคิดของเราเป็นบ่อกเกิดของคำพูด และคำพูดของเราก็เป็นบ่อกเกิดของการกระทำต่อไป หากวันนี้เรามีความคิดที่ไม่ดี มีความคิดที่ toxic ที่เขาฮิตพูดกันมากเลยในช่วงนี้ เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างไร ผมยังมีความคิดอยู่เสมอว่าคนที่เปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเองทุกๆวัน เขาจะฮีลใจได้ และเขาจะเป็นคนที่ไม่ toxic อีกต่อไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้จากตัวเองจริงๆ เราจะรู้ว่าทุกคนมีความ toxic เป็นของตัวเอง ทุกคนมีความยากด้วยตัวของเราเองทุกๆคน เราตั้งเงื่อนไขให้มันยากอยู่แล้ว เพื่อให้เรานั้นมีความสุขกับชีวิตประจำวันของเรา ถ้าเกิดสมมติเราทำให้มันง่าย ง่ายที่นี้ไม่ได้หมายความว่าใช้ชีวิตง่ายๆ แต่เราตั้งคำถามว่าถ้ามันยาก มันยากอะไร แล้วเรื่องอะไรที่เราควรยาก รวมไปถึงเรื่องอะไรที่มันควรง่ายก็ต้องง่ายเหมือนกัน ในแง่มุมของผมผมคิดว่าสิ่งที่ควรยากก็คือ การผ่านอุปสรรคเนี่ยเราควรที่ทำให้มันยากที่สุด อย่างเช่นการที่เราเลือกคู่ครอง เลือกเพื่อน เลือกการตัดสินใจแบบ major event เราจะทำให้มันง่ายไม่ได้เลย เราต้องทำให้มันเข้มข้น intense ให้มัน serious ให้มากที่สุดเพื่อให้เราเรียนรู้ว่าคนคนนี้ก็จะไปต่อกับเราได้จริงๆหรือเปล่า ถ้าเกิดสมมุติเราออกแบบให้มันง่ายเกินไป เราจะพบเจอปัญหาเต็มไปหมดเลยหลังที่เราคบหากับคนคนหนึ่ง นี่แหละจึงเป็นเหตุผลว่าถ้าคุณต้องการหาคู่ชีวิต หาคู่ครอง หาคนที่จะร่วมเดินทางไปทั้งชีวิต คุณจงตั้งใจเลือก และคุณจงเรียนรู้ที่จะหาบททดสอบยากๆ มาทดสอบกันและกัน มันไม่ใช่แค่ทดสอบแฟนของเราหรือคนของเรา แต่มันคือตัวของเราเองด้วยเช่นกัน สุดท้ายนี้กฎของธรรมชาติ เป็นกฎเดียวที่เราต้องยอมศิโรราบ อย่าไปต่อกรกับกฎของโลก ไม่เช่นนั้นเราจะเจ็บปวดอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อถึงจุดหนึ่งเราทดสอบทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เราเชื่อความง่ายเป็นทางออก คนอื่นอาจจะเชื่อว่าทางยากเป็นทางออก ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบใด ขอให้คุณเดินทางนั้นอย่างตั้งใจ แล้วผลลัพธ์มันจะออกมาว่าคุณกำลังเชื่อในสิ่งที่ถูกหรือผิดอย่างไร ผมเองเป็นคนที่เชื่อทางที่ยากว่ามันเป็นทางที่ดีที่สุด และเป็นทางที่ปลอดโปร่งโล่งสบายในบั้นปลายอย่างแน่นอน ผมไม่เชื่อว่าอะไรที่มันง่ายๆ เช่นคิดง่ายๆ พูดง่ายๆ หรือทำง่ายๆ จะนำมาซึ่งชีวิตที่สุขสมบูรณ์และทรงพลัง มันกลับกลายเป็นสิ่งตรงข้ามว่า ผมเชื่อว่าด่านที่มันยากๆ มันทดสอบเรา มันพยายามให้เราขวนขวายทำบางสิ่ง มันคัดคนที่ไม่ใช่ออกจากชีวิต แล้วมันก็น้อมนำ หรือดึงคนที่ใช่เข้ามาในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้น เรียนรู้ว่าเราทุกคนมีโอกาสพบเจอคนที่ไม่ใช่เต็มไปหมด แต่อย่าลืมว่าคนที่ใช่มีเพียงไม่กี่คน เราจงเรียนรู้ที่อยู่กับคนคนนั้นและรักษาความสัมพันธ์รวมไปถึงเยียวยาเรื่องราวของชีวิตให้ได้ดีที่สุดอยู่กับความยากอย่างมีสติใช้ความง่ายให้เป็นประโยชน์ในเรื่องราวของความคิดแต่อย่างง่ายในทุกๆเรื่องถ้าเรายากในทุกๆเรื่องมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีจงยากในเรื่องที่ควรยากเหมือนกันเรียนรู้ที่จะเล่นแร่แปรธาตุกับทุกๆสรรพสิ่งที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตของเราแล้วเรานั้นก็จะรู้ว่าเทรนเนอร์ที่แท้จริงไม่ใช่ใครแต่มันคือความคิดของเรา train ตัวเองเป็นที่ปรึกษาให้กับตัวเองฮีลใจตัวเองและอย่าลืมที่จะแก้ความ toxic ของตัวเองด้วยเช่นกันผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ